ทุกคนวันนี้เรามาเพ็กของกันนะนี่ เอ้าเหยียบอะไรแล้วไม่รู้ ต้องเหยียบมาข้างหน้าอีก ชึบ ไหนถุงอยู่ไหนแล้วนะอยู่ตรงนี้เอง ของนี่เอาแกะแบบนี้เลยก็ได้ แล้วก็ปิดฝานี่ ขี้คันปิดเด็ดเนาะ นี่เราจะใส่อันนี้ อันนี้ดีกว่านะเอ้ยอันนี้ดีกว่านะอันนี้นะ โอเคนะ เรามาใส่กันเลย นี่นะคันถุง ใส่มากเลยแล้วก็ใส่อันนี้ที่เราบอกว่าเราอยากใส่อันนี้ ใช่ใส่ลงไป ใช่ทุกคนเราลืมเอาอะไรรู้ไหมลืมเอาอันคือ ใส่ผงขวา ที่ค้านเปิดแล้ว ก็เปิดตรงนี้เลยก็ได้ ไม่ใช่สีชมพูสิ สีเขียวอันนี้แล้วกันนะนี่ สีเขียวนี้ ก็นี่ นี่ แล้วก็ใส่อันนี้ที่เราเอาไปแล้วก็ใส่เข้าไป อันนี้ถ้าเขาถามว่าจะปิดยังไงก็ปิดตรงนี้นี่เป็นแบบนี้นะ บางที่บางร้านอ่ะมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะ นี่นะดึงดูนี่นี่ดูนะ เอ๊ะเช็ดแล้วก็ปิดไปเลย นี่ ปิด นี่เราได้แล้ว เอาไปขายหรือเอาไปแจกกันได้นะนี่ เรามีแบบว่าเยอะมากเลย เดี๋ยวให้ดูเลยนะ นี่ ทุกคนเห็นปะเอาเครื่องคิดเลขออกก่อน ตรงนี้ ใช่ใครอยากซื้อก็บอกได้นะ นี่มีแบบ กิ๊บแบบนี้แล้วก็กิ๊บแบบสีชมพูแบบนี้ นี่ อันนี้เราชอบนะ มันสวยไงสำหรับเราแล้วก็อะโวคาโด นี่พ่อเราจะนี่แบบสำหรับผู้ชายนะ ก็อันนี้ perfect นะ เราชอบอยู่เราชอบ เก็บใส่นี่ก็เก็บใส่แล้วนะคนนี่ อันนี้ที่เราจะ นี่ สวยไหมสำหรับผู้ชายได้เลยนะ เก็บไว้ก่อนแล้วก็มีครั้งหน้าทุกคนจะโหวตจะให้เราแพ็คถุงใส่อันไหนดีนะเดี๋ยวมาให้ดูนะนี่อันนี้ถ้าอยากให้ทำอันนี้หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3โอเคไหมบายสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย